ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ มาแจ้งข่าวลือนะในส่วนของ Samsung Galaxy Z Fold หก นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อ่าออกมานะฮะคือฮาทีเดียวนะครับ เป็นมือถือพับได้ แต่จอหน้าใหญ่กว่าเดิมนะครับ ครับ เดี๋ยวมาฟังสเปคกันครับ ครับ ในส่วนของสเปคนะครับ ผมขอเปรียบเทียบกับ Fold ห้า นะครับ ครับ ขอเริ่มจากหน้าจอนะครับ หน้าจอหลักอยู่ที่ หกจุดสอง นิ้วนะครับ พอกางออกมาอยู่ที่ เจ็ดจุดหก นิ้วนะครับ ในส่วนของ Fold หก นะครับ หน้าจอหลักอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วนะครับ ข้างในอยู่ที่ เจ็ดจุดหก นิ้วนะครับ ก็เขาไม่ได้แจ้งข้างในมามากเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของชิปนะครับ ตัว ห้า นะครับอยู่ที่ Snapdragon แปด Gen สอง ตัว หก อยู่ที่ แปด Gen สาม นะครับ ในส่วนของกล้องหลังนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล สิบ ล้านพิกเซล และ สิบสอง ล้านพิกเซล ตัว หก นะครับอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล สิบสอง ล้านพิกเซล และ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ในส่วนของกล้องหน้านะครับอยู่ที่ สี่ ล้านพิกเซล กล้องภายในอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซลเท่ากันนะครับ ในส่วนของแรมนะครับ สิบสอง จิกนะครับ หน่วยความจำสูงสุดอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์นะครับ ในส่วนของ หก นะครับ อยู่ที่ สิบหก จิกนะครับ หน่วยความจำสูงสุดได้อยู่ที่ สอง เทราไบต์นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์อนะครับ ชาร์จไวอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ ชาร์จไร้สายอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ ในส่วนของรุ่น หก นะครับ อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไวอยู่ที่ สามสิบ วัตต์ ชาร์จไร้สายอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหน บางแค่ไหน เบาแค่ไหนนะครับ ก็ต้องมาลองดูนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช ซอฟต์แคร์พลัส มีส่วนผสมของวิตามินอ ีและโจโจบาออยล์ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical ซี พี ที หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า